สุดยอดวอลเลย์บอลชายไทย U21 ไล่ทุบตูนิเซียเข้ารอบ 8 ทีมศึกชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรก ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติตูนิเซียผ่านเข้ารอบ 2 ศึกลูกยางชิงแชมป์โลก 2023 เรียบร้อยแล้ว การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนชายอายุต่ำกว่า 21 ปีชิงแชมป์โลก 2023 ณ กรุงมานามาประเทศบาห์เรน วันที่ 9 กรกฎาคม 2566 เวลา 21 นาฬิกากลุ่ม A นัดสุดท้ายทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติตูนิเซียรายชื่อผู้เล่น 6 คนแรกของทีมชาติไทยได้แก่ ปราโมทยศสันเทีย ชุติพงษ์ม่วงเก่า พานุพงษ์คำภูมี จักริดถนอมน้อย กิติพงษ์สังศักดิ์ ปัญญบุตรสำริดตัวรับอิสระ ภูติดล ทากาบุตร ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติไทยพ่ายไปก่อนในเซตแรก แต่ก็สามารถกลับมาครองเกมได้ดี และเอาชนะไปได้ในเซตที่เหลือ 3-1 เซต 20-25 25-17 25-22 และ 25-21 ทั้งนี้จักริดถนอมน้อยทำคะแนนสูงสุดของทีมรวม 16 คะแนน ส่วนผลการแข่งขันอีกหนึ่งคู่ อิหร่านเอาชนะบาห์เรน 3-0 เซต 25-11 25-19 และ 25-19 ทีมชาติไทยแข่งขัน 3 นัด ชนะ 2 แพ้ 1 มี 5 คะแนน จากผลการแข่งขันระหว่างอิหร่านและบาห์เรน ซึ่งอิหร่านจ่าฝูงกลุ่ม A สามารถเอาชนะบาห์เรน 3-0 เซตทำให้อิหร่านเก็บชัยชนะรอบแรก 3 เกมรวด มี 8 คะแนน เข้ารอบ 2 เป็นอันดับ 1 ของกลุ่ม และทีมชาติไทยเข้ารอบ 2 เป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม ในขณะที่เจ้าภาพบาห์เรน ชนะ 1 แพ้ 2 มี 4 คะแนน และตูนิเซีย ชนะ 1 แพ้ 2 มี 1 คะแนน รั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่ม A ซึ่งจากการแข่งขันในครั้งนี้ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบรองหรือรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรก หลังจากที่เข้าร่วมการแข่งขันมา 2 ครั้งในปี 1999 จบอันดับ 9 และปี 2021 จบอันดับ 12 การแข่งขันในรอบ 2 กลุ่ม E กลุ่ม A จะไขว้สายพบกับทีมอันดับ 1 และ 2 จากกลุ่ม C ได้แก่ บัลแกเรีย แชมป์กลุ่มและโปแลนด์ แข่งขันแบบพบกันหมด ทีมอันดับ 1-2 ของกลุ่ม จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทันที โดยทีมชาติไทยจะพบบัลแกเรีย แชมป์กลุ่ม C ในวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 เราลองมาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าสุดยอดมากครับน้องๆ เมื่อคืนสนุกมาก ถ้าลดข้อผิดพลาดจากการเสียเองได้รับรองสู้ได้ทุกทีม แล้วรอบ 2 คือทีมโหดๆทั้งนั้น ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ดูไลฟ์สดน้องๆเก่งมากค่ะ มีบอลทับบอลแทรกเสิร์ฟดี น้องทำได้สุดยอดมากๆ บอลสูตรคือเลิศสุด ความคิดเห็นนี้บอกว่าจะไปแพ้ญี่ปุ่นอีกหรือเปล่า ญี่ปุ่นดับฝันไทยตลอด มีคนเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้บอกว่ารุ่นนี้ญี่ปุ่นไม่ได้มาค่ะ ตกรอบชิงแชมป์เอเชีย เราเขี่ยจีนตกรอบด้วยค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่า สุดยอดเลยครับ I love you เลย จากนี้ก็เป็นประสบการณ์ของน้องๆแล้ว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าสุดยอดเลย พวกนายแน่มาก ขอให้เข้าสู่รอบต่อไป คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ